ส้นตีนติดคอ สปอนเซอร์ <laughs> อาทิตย์นี้พี่ยังไม่เสียตังค์อีกแล้ว ได้สปอนเซอร์มาละสำหรับวันนี้เช้าวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ พี่เยก็เอาของมาวางยากันอีกแล้วโอ้โหลุกใหม่ ไม่พูดถึงไม่ได้นะทรงนี้เด็ดพ่อตัดให้นะเนี่ย โอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ พี่เยก็มีของมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ เป็นกาชาปองถือว่าเป็นเซตในตำนานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามันหมดเขตกันไปแล้วมันกดกันไม่ได้แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ พี่เยได้สปอนเซอร์มาเขาอุตส่าห์หามาให้พี่เยนะ โอ้โหโคตรดีใจเลย แต่แม่งไม่ได้ตัว rare เซตนี้มันมีเจ็ดตัวนะครับ พี่เยได้มาหกตัวเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็พาไปรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมฝากคลิปสปอนเซอร์พี่เยไว้ด้วยนะครับ
Reverse Toy อีกหนึ่งช่องทางสำหรับนักสะสมของเล่นจากญี่ปุ่น รับ pre-order ไม่ว่าจะเป็นจิบบิสตูดิโอชินจงชินจัง หรือว่าแมงกวางแมงนุ่นมีนั่นมีหมดปลามงปลาหมึกกระชับปองก็สั่งได้นะสำหรับนักสะสมต้องบอกไว้เลยนะว่าวินาทีนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เข้าไปดูในเว็บเพจได้เลย Reverse Toy มีช่องทางการจัดจำหน่ายตั้งแต่ Shopee ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ Facebook เข้าไปดูเลยนะครับ อืมเอาแล้วไงวันนี้ได้สปอนเซอร์มา ดันได้ของชอบด้วย <laughs> บันไดกูมาแล้ว <laughs> เซตนี้เซตด้วงกว่างในตำนานของปู่บันไดเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้มาหกหน่วย <laughs> เซตนี้จริงๆแล้วมันมีเจ็ดหน่วยนะครับ แต่พี่เยได้มาหกหน่วยแล้วตัวแรมันหาไม่ได้อะมาแล้วถลุงออกมารีวิวกันเลยดีกว่า ดูว่าข้างในจะเนียนแค่ไหน โอ้โห นี่แค่จับบอลกูก็มือสั่นละ <laughs> เฮ้ย ตัวนี้เขามันเล็ดออกมานี่หว่า นี่ไงอ๋อ มี spoil หน่อยๆ น่าจะด้วงเฮอร์คิวลิสแหละ เออ <laughs> โอเค บอลลูกต่อๆไป เออ บางลูกมันก็เขียน number นะครับ เหมือนกับว่าบางลูกเนี่ยเขาจะแกะกาชาปองออกมาเช็คตัวด้วยแหละ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ทางร้านเนี่ยเขาต้องแกะเช็คของอะครับ ไม่งั้นตัวข้างในมันผิดพลาดขึ้นมาก็ไม่ครบเซต กูก็ซวยเหมือนคลิปตะกแตนตำข้าวอีก <laughs> เอาเป็นว่าพี่เยเลือกหน่วยนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะแกะเปิดรีวิวลูกแรกเลยมาอืมข้างในไม่รู้นะเป็นตัวอะไร เออ โอเค มับมับ อืม โอเคกาชาปอง open เฮ้ย โอ้ ชัดเลยปีกแบบนี้ อืม อ๋อ น่าจะเฮอร์คิวลิสแหละ นั่นไงเฮอร์คิวลิสจริงๆด้วย <laughs> แต่เป็นเฮอร์คิวลิสฟอร์มสายพันธุ์ย่อยของประเทศเวเนซุเอลานะครับ เขาบนมันจะสั้นแล้วก็แง้นขึ้นไปแบบนี้แหละ ในชีวิตจริงด้วงเฮอร์คิวลิสสายพันธุ์นี้ฟอร์มนี้หายากมากๆเลยนะครับ เอ๊ะได้โมเดลมาก็ดีแล้วกูอะโอเค เราเปิดไปเลยแล้วกันเนาะผนึก open ชึบโอ้กิเลียงเกลาเกาเหลาก็ไม่กินแล้วกูอะ <laughs> เกี่ยวอะไรกับเกาเหลาวะเรามาเริ่มรีวิวกันแต่ละชิ้นส่วนดีกว่าเนาะเริ่มจากส่วนหัวเลยนะครับ ส่วนหลักเลยนะ ดูเขานี่ โอ้โห โอ้โห <laughs> อ่าได้แหละ เออ มันก็ต้องอ่าได้ทุกยี่ห้อแหละเนาะหนีบดู เอ๊ <laughs> รุ่นนี้เขาออกไปในทางนุ่มๆไปหน่อยนะครับยืดหยุ่นดีก็ดีมันจะได้ไม่หักไม่พังอ่ะเนาะตรงหัวข้อต่ออะไรก็ดีหมดนะครับอืมบันไดอยู่แล้วแหละนี่นี่นี่หนวดเล็กๆก็ยังได้เลยเห็นไหมจริงๆแล้วมันดึงออกมาได้ด้วยนะไอ้หนวดตรงนี้เนี่ยรายละเอียดตรงนี้นี่ถือว่าต้องยอมให้ปู่บันไดเขาเลยนะครับเอาใจเด็กเนิร์ดสายด้วงจริงๆเลยพี่แย่โคตรชอบเลยส่วนตัวของกวางตัวนี้เนี่ยก็เอ่อจะเป็นออกสีน้ำตาลแล้วก็เหลือบๆหน่อยนะครับอืมไม่ใช่สีดำนะดูดีๆอืมนี่ปีกดูข้างในโอ้โหตัวนี้ตูดใหญ่ยังไงไม่รู้ <laughs> ขยื่นได้เหมือนเดิมนะครับหลายข้อปล้องเลยโอ้โหเจ๋งว่ะรายละเอียดอะไรด้านในนะก็ถือว่าพี่บันไดเขาใส่ใจดีมากๆเลยนะครับอืมเอาแกะปีกไหม <laughs> เล่นละกูเล่นละเออชอบชอบชอบอันนี้อันนี้ความคลั่งไคล้ส่วนตัวนะครับอย่าว่ากันนะครับคนดูนะ <laughs> ยี่ห้อนี้กูชอบที่สุดละส่วนชิ้นส่วนขาของด้วงพวกนี้นั่นก็จะมาเป็นแพ็คคู่นะครับอืมก็จะเรียง number ให้แหละส่วนที่หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยมันจะมี number อยู่ตรงเอ่อโอ้โหแม่งมองไม่เห็นเลยว่ากล้องกูห่วยนะครับ <laughs> มันจะมี number บอกอยู่ตรงนี้นะครับประมาณนี้แหละอืมเดี๋ยวลองขึ้น insert ให้ละกันเนาะเผื่อคนดูคนไหนตามไม่ทันนะนี่ไงโอ้โหขยายสภาพกูเบลอหมดเลย <laughs> โอเคนะครับก็ดีกว่ากล้องกูแล้ววะและสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของปู่บันไดเลยนั่นก็คือเซตด้วงทุกเซตเนี่ยมันจะมีปีกมาให้นะครับเอาไว้เสียบปีกตั้งโชว์ท่าเท่ๆอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหเนี่ยดูงานแกซะก่อนโอ้โห เนียบนะเนี่ย <laughs> อย่างชอบเลยโอเคเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับไม่รอช้าละกูตื่นเต้นเริ่มจากบิดชิมครีมแล้วก็จุ่มนมกันเลยนะครับ <laughs> ขาคู่ที่หนึ่งแล้วครับโอเคปั๊บ ไปเร็วๆเลยไหนด้วงกระสือ <laughs> มาประกอบร่างต่อเลยเนาะอืมโอเคอ๋อเหลือแต่ขาแล้วล่ะทีนี้งานทิมอย่างเดียวก็ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับโอเค เสร็จแล้วว้าหามฟุดฟุด <laughs> ไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งนั้นถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับบันไดชุดนี้นะเป็นชุดด้วงศูนย์หนึ่งออกปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับนี่โอ้โหโอ้โหดูตั้งที่มือนี่ โอ้โห โอ้ อันนี้กูฟินเลยนะเนี่ยกูมือสั่นเลยเห็นไหม <laughs> อืมแต่เซตนี้เหมือนวัสดุเขาจะทำให้มันอ่อนตัวลงอ่ะนะครับกันการหักกันแตกอะไรประมาณนี้แหละอืมก็โอเคแหละปีกเปิกอะไรก็ทำดูดีหมดเลยนะครับเราเสียบปีกกันขึ้นแท่นโชว์กันเลยดีกว่าเนาะโอ้โคตรแจ่ม <laughs> ตีตูดตีตูด <laughs> ตูดใหญ่มากเลยนะเซตนี้เนี่ยโอเคกูขอเล่นแป๊บได้ไหม <laughs> โอ้ดีอ่ะดีโคตรๆเลยคือชอบมากเลยอ่ะบันไดนี่มันทำสวยจริงๆเลยชอบเวลาที่มันใส่ปีกได้นี่แหละยี่ห้ออื่นมันไม่ทำแบบนี้อ่ะนะครับนี่เสียบลงขาตั้ง โอ้ โห โอ้แค่ตัวแรกก็ฉ่ำละมาดูตัวที่สองกันต่อเลยนะครับเอเขามา spoil อีกแล้วตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่คนละสีแหละนี่ไงชัดเลยกาชาปองโอเปงโอเค นั่นไงเห็นไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นความเกรียนอีกอย่างหนึ่งของบันไดนะครับแม่งหากินง่ายย้อมแมวแค่เปลี่ยนสีกูก็ได้เพิ่มอีกคอลเลกชันหนึ่งแล้ว <laughs> เนี่ยดูนะเห็นไหม <laughs> แค่เปลี่ยนปีกสีเป็นสีดำแค่นั้นเองนะครับแต่รายละเอียดทุกอย่างก็เหมือนเดิมมันนะครับเราไปดูชิ้นส่วนอื่นๆนะเออกูเพิ่งนึกได้ไม่ได้โชว์ใบปิดของรุ่นนี้เลยโอ้โหโมตื่นเต้นอันนี้นี่นะครับนี่นะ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 โอเคนี่ไงเอาเปลี่ยนเปลี่ยนโอเคบันได อะไรวะ The Diversity of Life on Earth นะครับเป็นชุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของด้วงอ่ะนะครับโอเคด้านในก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิม <laughs> ใครอ่านออกก็ตามสบายแต่กูอ่านไม่ออกนี่นะชิ้นส่วนของตัวที่สองเราประกอบกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับรวดเดียวเลยนะโอเคไม่ต้องดีละละฟับโอ้โห นี่นะครับสองตัวนี้มันก็ต่างกันแค่ปีกเหมือนที่บอกไงนะเห็นไหมสีน้ำตาลเหลือบๆกับสีดำเมี่ยมมานะครับมันจะเป็นตัว number ห้ากับ number หกของเซตนี้นะครับอ่ะจูกันหน่อยมา <laughs> โอ้ อ่ะเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูรายละเอียดแบบไม่ใส่ปีกนะครับเอาไว้ตั้งแท่นหมุนเฉยๆนี่แหละมานี่ไงสวยงามอารามชามจริงๆเลยเห็นไหมสายด้วงนี้บอกเลยนะว่าต้องมีแหละต้องมีให้ได้เลยแหละเซตเนี่ยโอเคคุ้มจริงๆแหละนี่ไงโอ้โหจัดฉากได้งามสุดๆไปเลยเห็นไหมครับเข้าพล็อตแล้วโอ้โห ขนลุกเลยกู <laughs> ลูกถัดไปนะครับไปเร็วๆกันเลยดีกว่าน้องแม่งเลยตั้งสี่ตัว <laughs> แกะเร็วๆเลยมาต่อโอ้ ด้วงกวางญี่ปุ่นครับตัวนี้โอ้โหงานดีอีกแล้วกูขนลุกอีกแล้วชิ้นส่วนด้านในก็แบ่งรายละเอียดเหมือนกับด้วงตัวอื่นนะครับส่วนหัวส่วนขาส่วนตัวส่วนปีกแยกกันหมดเลยนะเราไปเร็วๆกันเลยนะฟับโอ้โหมุกนี้นี่มึงใช้จังเลยตัวนี้นี่นั่นก็คือเจ้าด้วงยามาโตะนะครับหรือว่าด้วงกวางญี่ปุ่นนั่นแหละปีกสีดำฟอร์มสีดำแบบนี้นั่นก็คือตัว number ศูนย์หนึ่งของเซตนี้นะครับงามอยู่เห็นไหม งานดีนะครับด้วงกวางญี่ปุ่นตัวนี้โอเคเลยแหละอืมแต่เซตนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับเขามันจะอ่อนๆลงมาหน่อยนะมีความยืดหยุ่นสูงอะนะครับเนี่ยดูดูความสมจริงซะก่อนถ้าไม่บอกว่าเป็นโมเดลนี่เชื่อไหมเนี่ยว่าเป็นกวางสตาฟเนี่ยโอ้โหโคตรเหมือนเลยเนาะอ่ะนี่ขึ้นแท่นให้ดู detail กันสักหน่อยนะครับเห็นไหมนี่โอ้โห ป้ายยาสุดๆป้ายยาจนไม่รู้จะว่ากันยังไงและนั่งขนตูดลุกกันที่บ้านเนี่ยรีบหยิบโทรศัพท์ออกมาสั่งซื้อกันเลยนะครับ <laughs> ลูกถัดไปพี่เยขอแกะตัว number สองเลยละกันนะครับตัวนี้นี่น่าจะตัวโปรดที่สุดของพี่เยเซตนี้แล้วแหละเป็นด้วงยามาโตะสีแดงนะโอ้ยลูกรักเลยแหละเซตนี้ตัวนี้ <laughs> ไปเราไปกาชาปอง open กันเลยดีกว่า โอ้โห ว้าว ใช่จริงๆด้วยด้วงยามาโตะฟอร์มสีแดงนะครับ งามเลยไอ้ไอ้เซตข้างหลังมันทำอะไรกันวะพอ unpack ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงาม นี่นะครับ ดูสีดู detail ซะก่อน โอ้โห เลื่อมมากมาก <laughs> ชอบว่ะ โอ้พี่เยโคตรชอบเลยด้วงกว่างสีแดงเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะครับ ดูนี่รายละเอียดมัน โอ้โหเอาหัวมาเสียบเข้าไปปึ๊บ โอ้โห แค่นี้กูก็ฟินละ <laughs> วันนี้ทั้งวันกูมีความสุขแล้วแหละ นี่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว number ศูนย์สองของเซตนี้นะครับ เป็นด้วงยามาโตะฟอร์มสีแดงนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าพี่ bandai เขาย้อมแมวหากินกันแบบนี้นะครับ <laughs> แค่เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นคอลเลกชันเข้าไปนะ <laughs> สีแดงกับสีดำนะครับ สีแดงกินขาดเลย โอ้นี่ไง <laughs> ไม่ได้ละ ตัวนี้พี่เยียชอบมากเลยต้องอวยหน่อยมา เดี๋ยวลองใส่ปีกตั้งโชว์กันดีกว่านะครับ ดูว่าฟอร์มนี้มันจะสวยแค่ไหนนะ เฮ้อ ลูกรักกูปีกหลุด แม่งยัดเข้าที่เดิมไม่ได้อีกติดหัว โอเคเรามาเริ่มกันใหม่เลยนะครับ มันกว่าจะแก้ได้นี่ต้องถอดหัวประกอบใหม่เลยกันเลยทีเดียว <laughs> เสร็จแล้ว โอ้โห แจ่มแมวสุดๆไปเลยเห็นไหมน่าเล่นหน่อยเมียว เมียว เมียว พอตัวโปรดแล้วถืออยู่นานเลยกู <laughs> เล่นจนติดลมเลยเนี่ย <laughs> พี่ชอบจริงๆแหละตัวเนี้ยชอบที่สุดในเซตละอืมไปอวยให้สุดเลยจับพี่แกขึ้นฐานโชว์กันหน่อยดีกว่ามา นี่เสร็จแล้วกวางเสียบไม้เห็นไหมโอ้ยางฟินเลย <laughs> ถ้าคนดูรำคาญพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับมันเป็นความชอบส่วนตัวจริงๆแหละกูนี่แตกเลยวันนี้ <laughs> เอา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 หมุนหมุนโชว์หมุนโชว์ <laughs> เออไม่ขึ้นแท่นหมุนเอาวะเนี่ยมาเมียว แมวมึงเอาอีกแล้วนะ อีกสองตัวของเซตนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ ที่เหลืออยู่ก็คงจะเป็นด้วงเฮอร์คิวลิสนั่นแหละนะครับเป็นด้วงเฮอร์คิวลิสฟอร์มที่ทุกคนรู้จักกันแหละเนาะอืมมันจะมีนี่ไงเห็นไหมสีมะกอกสีออกเขียวๆหน่อยกับสีดำนะครับในเซตนี้นะก็จะเป็นตัวหมายเลขศูนย์สามศูนย์สี่ของเซตนี้นะครับเป็นด้วงเฮอร์คิวลิสนะเอาเป็นว่าดีดนิ้วเสร็จเลยดีกว่านี่ไงโอ้ ฟอร์มปีกสีมะกอกนะครับสีออกเขียวๆหน่อยเนอะรายละเอียดดีเหมือนเดิมไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งนั้นนะครับสำหรับเซตนี้โอ้โหดีเลยนี่นี่นี่เห็นไหมอ๋อ หามหามไหม <laughs> สวยแหละสวยในแบบของ bandai แหละนะครับถึงจะตัวเล็กกว่าของโซตะคลิปที่แล้วแต่โอเคอยู่มาดูอีกตัวนึงเลยดีกว่าตัวหมายเลขสี่นั่นก็เป็นด้วงเฮอร์คิวลิสแค่ฟอร์มสีดำนะครับยังว่าแหละเซตนี้พี่ bandai ย้อมแมวซะสามตัวเลย <laughs> แม่งแค่เปลี่ยนสีก็เพิ่มเป็นคอลเลกชันให้กูได้ละ <laughs> แต่กูก็ซื้อแหละ ส่วนตัว rare สำหรับเซตนี้ที่พี่เยขาดไปน่าจะเป็นด้วงเฮอร์คิวลิสสีเทานะครับ หมายถึงปีกสีเทาน่ะ ซึ่งตัวหมายเลขเจ็ดของเซตนี้หายากมากๆเลยนะครับ โอ้โจะกันอีกละอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่เยเอาสองตัวนี้ขึ้นแท่นหมุนพร้อมกันคู่ไปเลยละกันนะครับ ไม่ต้องคิดลึกนะ อืมมันก็แค่กวางขี่คอกันเฉยๆ โอ้วันนี้กูมีความสุขที่สุดในชีวิตละ อ้าวท้ายคลิปอย่างนี้เรามาสรุปคะแนนกันเลยดีกว่านะครับสำหรับบันไดเซตด้วงคาบุโตะศูนย์หนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคะแนนคุณภาพสินค้าและตัววัสดุนี้พี่ขอให้ไปที่ สี่จุดห้า ดาวเลยนะครับถือว่าโอเคนะแล้วก็ความยืดหยุ่นสูงด้วยนะครับไม่หักไม่แตกง่ายนะครับส่วนความสมจริงของโมเดลชุดนี้เนี่ยพี่ขอให้ไปที่ ห้า ดาวเต็มเลยนะครับชุดนี้มีความชอบมีความปลื้มปิติเป็นพิเศษไม่รู้กูเป็นอะไร <laughs> ส่วนคะแนนลูกเล่นของตัวโมเดลชุดนี้เนี่ย bandai ไม่ให้ห้าดาวไม่ได้หรอกนะครับมีทั้งขาตั้งมีทั้งปีกมาให้ตั้งโชว์อีกโอ้โหกูให้ไปที่ห้าคะแนนเต็มเลยนะครับสรุปบันไดกาชาปองชุดด้วงกว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านสิครับรออะไรล่ะ